สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านดวงประจำวันนะคะ สถานการณ์โดยรวมของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 19 พฤศจิกายน พ.ศ. 2563 นะคะคำพยากรณ์ดวงประจำวันนะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะสำหรับใครที่เข้ามานะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์นะคะ โดยรวมนะคะของคนที่เกิดทั้ง 7 วันประจำวันพฤหัสบดีที่ 19 พฤศจิกายนนี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะเราจะมาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ตั้งแต่คนเกิดวันอาทิตย์นะจ๊ะ อุ้ยขอโทษนะหยิบไม่ติด 1 2 3 มาดูนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์จะได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้ได้ไพ่ The Lover นะคะ การพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการค้าขายประสบผลสำเร็จดีนะคะ หน้าที่การงานมีความเจริญรุ่งเรืองดีนะคะนะ3ถ้วยนะคะ จะเกี่ยวข้องในเรื่องของงานเลี้ยงงานประชุมนะคะนะจะได้รับข่าวดีนั่นเองนะคะ คิงไม้เท้าการจัดการการวางแผนงานการมีโครงการมีไอเดียมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะคะนะเรียกว่าช่วงนี้การงานประสบผลสำเร็จดีได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มนะคะนะจะประสบผลสำเร็จนะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปพบปะกับลูกค้านอกสถานที่นะคะหรือใครบางคนทำกิจการเกี่ยวข้องในเรื่องของการค้าการขายนะคะ ก็จะมีลูกค้าเข้ามาอยู่ตลอดมีลูกค้าเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ ในช่วงนี้ การเรียนการสอบแข่งขันนะคะ ประสบผลสำเร็จดีนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ ในเรื่องของการเงินเรียกว่าคนเกิดวันอาทิตย์กินเก่งทานเก่งนะคะนะใช้เงินเก่งแต่ก็หาเงินเก่งด้วยเช่นกันนะคะ การเงินวันนี้เรียกว่าไม่ได้ติดขัดอะไรนะคะนะรวมถึงนะคะ ช่วงนี้นะคะ เรียกว่าการเงินหามากใช้มากได้มาก็จ่ายไปนั่นเองนะคะนะถ้าในเรื่องของความรักนะคะ วันนี้เรียกว่าคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ความรักมีความสุขดีแฮปปี้ดีนะคะนะมีโอกาสที่จะได้ทานข้าวกับคู่ครองกับคนรักกับคนในครอบครัวนะคะ หรืออาจจะพากันไปทานข้าวนอกบ้านนะคะนะอาจจะมีในเรื่องของงานเลี้ยงงานปาร์ตี้งานสังสรรค์เกิดขึ้นนะคะ งานบุญนะคะนะหรือใครบางคนนะคะที่มีคู่นะคะ มีโอกาสที่จะตั้งท้องตั้งครรภ์ได้นะคะคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรักพบคนถูกใจนะคะ สุขภาพคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้กินเก่งทานเก่งระวังสุขภาพลำไส้นิดนึงนะคะนะกินทานอาหารไม่ค่อยจะย่อยนะคะ ท้องร่วงท้องเสียนะคะ โรคกระเพาะกรดไหลย้อนนะคะ หรือใครบางคนนะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของ คุณผู้หญิงนะ จะมีปัญหาในเรื่องของการปวดท้องปวดประจำเดือนนะคะเกี่ยวข้องกับมดลูกนั่นเองนะคะนะหรือบางคนก็มักจะมีปัญหาในเรื่องของระบบทางเดินหายใจด้วยนะคะคนเกิดวันอาทิตย์ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะวันนี้มีสี่ถ้วยนะอย่าลืมนะคะบวก1ลบ1ด้วยนะคะถ้าสี่ถ้วยขึ้นมานะจ๊ะไม่งั้นมันจะเฉียดนะคะดวงคนเกิดวันอาทิตย์ไม่ค่อยมีโชคนะคะนะอาจจะเป็นในเรื่องของการซื้อนะคะร่วมหุ้นนะคะกับคนรักนะคะหรือนะคะอาจจะมีได้ตัวเลขมาจากบุคคลอื่นนะคะ ถึงจะมีโชคนะคะเรียกว่า ตัวเราไม่ค่อยมีโชคนะคนเกิดวันอาทิตย์นะจ๊ะ ต่อไปนะคะคนเกิดวันจันทร์นะ1 2 3มาดูนะคะคนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์คิงถ้วยนะคะผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูดีนะคะช่วงนี้นะหัวหน้างานนะคะนะ อัศวินเหรียญนะคะการลงทุนนะคะนะอาจจะมีเรื่องของการลงทุนช่องทางลู่ทางที่ดีเข้ามาอัศวินถ้วยได้กัลยาณมิตรที่ดีมีเพื่อนที่ดีนะคะนะหน้าที่การงานประสบผลสำเร็จดีจะได้รับข่าวดีนะคะสิ่งที่คิดสิ่งที่รอคอยจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะรวมถึงตัวเราเองนะคะมักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้อื่นด้วยนะคะช่วงนี้ก็เรียกว่าคนเกิดวันจันทร์นะคะนะ อย่าอารมณ์ร้อนนะคะอย่าใจร้อนนะสามดาบขึ้นมานะคะต้องระวังในเรื่องของคำพูดด้วยนะคะนะเรียกว่าช่วงนี้อาจจะมีเรื่องให้ต้องหงุดหงิดใจอยู่บ้างนะคะแต่ก็จะคิดจะทำอะไรก็ควรจะหาคู่หูหาที่ปรึกษานะคะนะหามิตรที่ดีหาเพื่อนที่ดีนะคะอย่ากังวลในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงรวมถึงระวังในเรื่องของคำพูดที่อาจจะทิ่มแทงเสียดแทงจิตใจกันการพูดเหน็บแนมนะคะหรือไม่ชอบไม่พึงพอใจกันนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกว่าคนเกิดวันจันทร์นะคะมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะอัศวินเหรียญเข้ามาก้อนใหญ่ก็ออกไปก้อนใหญ่นะคะหรือใครบางคนช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการลงทุนนะคะนะทำบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมได้ด้วยเช่นกันนะคะเรียกว่าการเงินไม่ติดขัดนะคะนะยังมีคนรักมีคนในครอบครัวนะคะคอยช่วยเหลือในเรื่องของการเงินด้วยค่ะถ้าในเรื่องของความรักต้องระวังในเรื่องของคำพูดการทะเลาะการมีปากเสียงกันนะคะอารมณ์ขี้หึงขี้หวงหรือเป็นคำพูดที่เรียกว่ามักจะพูดคำพูดแรงๆต่อกันนะคะมีคำพูดที่ทิ่มแทงจิตใจกันนั่นเองนะคะแต่ก็เรียกว่าเป็นบางคู่นะคะเพราะบางคู่ก็เรียกว่าได้คู่ครองที่ดีนะคะนะได้คนรักที่ดีนะคะเป็นพ่อบ้านเป็นแม่บ้านที่ดีเอาใจใส่ดูแลครอบครัวที่ดีรวมถึงเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันด้วยนะคะ คนโสดมีโอกาสที่จะได้พบคนถูกใจนะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพคนเกิดวันจันทร์นะคะช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของอาการเจ็บคอนะคะภูมิแพ้ผื่นคันนะคะเป็นไข้เป็นหวัดไอจามไม่สบายเจ็บหน้าอกเจ็บทรวงอกนะคะช่วงนี้นะ โชคลาภลอยคนเกิดวันจันทร์มีนะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะอัศวินเหรียญมีโชคลาภนะคะแต่มีสามดาบระวังมันจะเฉียดนะคะเดี๋ยวมันจะเจ็บปวดใจได้นะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันอังคารนะจ๊ะ 1 2 3มาดูคนเกิดวันอังคารนะคะอุ๊ยขอโทษ คนเกิดวันอังคารนะคะ5ดาบช่วงนี้อาจจะอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าค่อนข้างจะกดดันนะคะนะกับสิ่งแวดล้อมจากคนรอบข้างนั่นเองนะคะ8ดาบการถูกนินทาการให้ร้ายการใส่ร้ายนะคะการถูกโกงถูกหักหลังนะคะนะ1ดาบก็เรียกว่าวันนี้นะคะคนเกิดวันอังคารอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างจะเหนื่อยกับปัญหานะคะเรียกว่ามีปัญหารุมเร้าหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหากับงานหรือปัญหากับคนนะคะนะช่วงนี้คนเกิดวันอังคารนะคะเรียกว่าอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างจะกดดันนะคะนะต้องระวังในเรื่องของการมีปากมีเสียงการทะเลาะนะคะนะหรือมีปัญหากับผู้บังคับบัญชากับหัวหน้างานนะคะนะรวมถึงเอกสารสิ่งต่างๆก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะอาจจะเกิดการตกหล่นสูญหายนะคะหรืออาจจะต้องซ่อมต้องแก้ไขใหม่ในช่วงนี้นะคะนะหรือใครบางคนช่วงนี้ก็เรียกว่า ทิฐิค่อนข้างจะสูงนะอีโก้สูงนะคะนะเรียกว่าเราทำงานคนเดียวไม่ได้นะคะนะเราต้องขอความร่วมมือจากคนรอบข้างด้วยนะคะนะบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องแบบ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะคะหน้าที่การงานบางอย่างมันถึงจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ The Fool นะเราต้องคิดบวกเข้าไว้นะคะนะอารมณ์ดีสนุกสนานเฮฮาคิดบวกคิดดีเข้าไว้นะคะช่วงนี้แล้วสิ่งต่างๆเราก็จะสามารถผ่านพ้นมันไปได้นะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะนะช่วงนี้ก็เรียกว่าอยู่ในสภาวะชักหน้าไม่ถึงหลังเลยเหมือนกันนะคะใครบางคนเรียกว่าใจใหญ่ใจกว้างนะคะนะใช้เงินเกินตัวนั่นเองนะคะ The Fool หามากใช้มากนะคะนะอีตอนใช้ไม่ค่อยจะคิดนะคะนะพอใช้เสร็จแล้วนี่สิคะเพิ่งจะมานั่งคิดนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้รอบคอบในเรื่องของการใช้เงินด้วยนะคะในเรื่องของความรักนะคะนะวันนี้ก็เรียกว่ามีแต่ดาบทั้งนั้นเลยนะคะ ความรักไม่สมหวังนะคะนะความรักต้องระวังในเรื่องของ การทะเลาะการมีปากเสียงกันอารมณ์ขี้หึงขี้หวงขี้ระแวงไม่ค่อยจะไว้วางใจกันนะคะแต่5ดาบ8ดาบมันยังเป็นความรักที่ยังคาราคาซังอยู่นะคะนะเรียกว่ายังไม่ได้อยู่ในสภาวะที่เลิกราหย่าร้างจากกันนะคะเพราะฉะนั้นยังต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะยังต้องมีความรับผิดชอบร่วมกันนั่นเองนะคะใครบางคนก็เหนื่อยกับความรักนะคะอยากเป็นโสดนะคะอยากอยู่สันโดษนะคะในช่วงนี้ถ้าเป็นคนโสดนะคะนะก็เรียกว่าช่วงนี้เดอะฟูนะคะยังรักสนุกไม่ผูกพันกับใครนั่นเองนะคะแต่ถ้าใครที่กำลังอยู่ในช่วงของการคบหาดูใจกันอยู่นะคะช่วงนี้นะคะ5ดาบขึ้นมานะคะอาจจะมีในเรื่องของการถูกกีดกันจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรืออาจจะต้องเรียกว่ามีความรักที่เป็นความลับนะคะที่ต้องปกปิดนะคะนะไม่สามารถเปิดเผยได้นั่นเองนะคะสุขภาพคนเกิดวันอังคารนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือระวังในเรื่องของความดันไมเกรนสายตานะคะปวดบ่าปวดไหล่นะคะกระดูกเข่าข้อนะคะรวมถึงอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะนะอาจจะมีในเรื่องของการลื่นการหกล้มข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงเกิดขึ้นได้นะคะคุณผู้หญิงมักจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดท้องปวดประจำเดือนเจ็บตามเนื้อตามตัวก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะช่วงนี้คนเกิดวันอังคารนะคะหมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญนะคะนะทำบุญกับคนยากไร้นะคะกับคนพิการนะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวท่านด้วยนะคะนะ เรียกว่ามันเป็นสภาวะแค่วันเดียวนะคะเพราะฉะนั้นให้เราคิดบวกให้เราคิดดีนะคะนะแล้วสิ่งต่างๆจะผ่านไปได้โชคลาภไม่มีนะคะไม่แนะนำให้เสี่ยงโชคนะคะเรียกว่าคนเกิดวันอังคารตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ ต่อไปนะคะคนเกิดวันพุธนะจ๊ะ1 2 3มาดูนะคะคนเกิดวันพุธ คนเกิดวันพุธ7ดาบช่วงนี้มีความลับนะคะบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะคนเกิดวันพุธนะเรียกว่าความลับค่อนข้างจะเยอะนะคะหรือ7ดาบนะคะช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการรับจ็อบการหารายได้เสริมด้วยนะคะนะราชินีไม้เท้านะคะการพูดคุยการเดินทางการติดต่อการเจรจานะคะราชินีพระจันทร์นะคะไอเดียโปรเจกต์ความคิดสร้างสรรค์ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะคะช่วงนี้ก็เรียกว่าหน้าที่การงานคนเกิดวันพุธประสบผลสำเร็จดีนะคะใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการรับจ็อบนะคะนะการหารายได้เสริมหรือใครบางคนอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการเป็นนักสืบการเป็นสายลับก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะหน้าที่การงานช่วงนี้ประสบผลสำเร็จดีนะคะนะรวมถึงการงานบางสิ่งบางอย่าง7ดาบนะคะช่วงนี้ต้องมีในเรื่องของการใช้ไหวพริบใช้ปฏิภาณนะคะในการหลบหลีกหลีกเลี่ยงเอาตัวรอดนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินก็เรียกว่าช่วงนี้คนเกิดวันพุธหาเงินเก่งนะคะนะมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคลองดูนะคะตัวเลขจากความฝันนะคะจะให้โชคนะคะรวมถึงนะคะถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะคะช่วงนี้อาจจะหมดไปกับเสื้อผ้าหน้าผมความสวยความงามการทำศัลยกรรมนะคะสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะแต่ก็เรียกว่าคนเกิดวันพุธการเงินยังดีอยู่นะคะนะ หรือใครบางคนช่วงนี้นะคะอาจจะกำลังมีความรู้สึกว่าอยากจะได้ในเรื่องของบ้านที่อยู่ที่อาศัยนะคะนะ10เหรียญมันบ่งบอกในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นั่นเองนะคะนะก็เรียกว่าจะมีในเรื่องของการซื้อเข้านะคะนะหรือว่าขายออกนั่นเองนะคะ แต่ถ้าใครจะขายช่วงนี้นะคะมันมี7ดาบระวังในเรื่องของการแบบถูกเอารัดเอาเปรียบนะอาจจะได้ราคาที่เราไม่ได้ไม่พึงพอใจนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะคนเกิดวันพุธใครที่มีกิ๊กมีแอบคนแอบคุยอยู่นะคะระวังคนรักจับได้นะคะเดี๋ยวมันจะมีปัญหากันนะ ก็เรียกว่าคนเกิดวันพุธระวังในเรื่องของปัญหามือที่3ปัญหารักสามเศร้านะคะหรือใครบางคนมีความรักที่เป็นความลับนะคะคนโสดระวังเข้าไปเป็นมือที่3ของบุคคลอื่นนะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพคนเกิดวันพุธนะคะช่วงนี้มักจะมีปัญหาในเรื่องของกระดูกเข่าข้อนะคะอาการวิงเวียนศีรษะไตกระเพาะปัสสาวะนะคะอย่าอั้นฉี่อั้นเยี่ยวนะคะทานน้ำเยอะๆนะคะวันนี้คนเกิดวันพุธนะจ๊ะโชคลาภลอยมีไหมโชคลาภลอยมีนะคะคนเกิดวันพุธเสี่ยงโชคได้นะจ๊ะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันพฤหัสนะจ๊ะ1 2 3มาดูนะคะคนเกิดวันพฤหัส คนเกิดวันพฤหัสได้ Wheel of Fortune เลยนะ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ได้ทำสิ่งใหม่ๆนะคะ ได้ท่องไปในโลกกว้างนั่นเองนะคะนะ ใครบางคนก็หมกมุ่นอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำรานะคะ หาวิชาความรู้สิ่งต่างๆเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโลกออนไลน์โลกสื่อโซเชียลนะคะ Wheel of Fortune ขึ้นมานะคะ ก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะเจ็ดไม้เท้างานหนักงานเหนื่อยงานเยอะนะคะ เรียกว่าช่วงนี้ต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจให้เต็มที่เลยนะคะ ในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ หรือว่าในสิ่งที่เราคิดเราหวังเอาไว้นะคะ ถ้าไม่มีในเรื่องของการลงมือทำไม่มีการกระทำความสำเร็จมันจะไม่เกิดขึ้นนะคะ6ดาบแต่บางอย่างก็อาจจะต้องอยู่ในช่วงของการรอคอยสักนิดนึงนะคะนะ ถ้าในเรื่องของการงานนะคะนะก็เรียกว่าคนเกิดวันพฤหัสนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีงานหนักงานเหนื่อยงานเยอะงานมาก แต่ก็ดีกว่าตกงานนะคะ ช่วงนี้นะรวมถึงใครบางคนนะคะ มีโอกาสที่จะได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติม ได้รับงานโครงการใหญ่ ๆนะคะนะหรือถ้ามีในเรื่องของการเรียนการสอบแข่งขันก็จะประสบผลสำเร็จนะคะ Wheel of Fortune จะเกี่ยวข้องในเรื่องของบ้านที่ดินที่อยู่ที่อาศัยนะคะนะอาจจะมีในเรื่องของการทำสัญญาการซื้อขายการแลกเปลี่ยนเกิดขึ้นด้วยนะคะนะ ก็เรียกว่าช่วงนี้การค้าการขายนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรการแข่งขันค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวนะคะ แต่ถ้าเรามีจิตใจที่แบบไม่ยอมแพ้ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและปัญหาสิ่งต่างๆ เราจะสามารถผ่านมันไปได้อย่างแน่นอนความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นนะคะ ถ้าในเรื่องของ การเงินนะคะ เรียกว่าคนเกิดวันพฤหัสนะคะ วันนี้มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์รับโชคนะคะ แต่โชคลาภส่วนใหญ่จะมาจากลำแข้งลำขาจากความรู้ความสามารถของตัวเราทั้งนั้นเลยนะคะ การเงินนะคะ บางคนก็เรียกว่าพอจะหมุนได้ แต่บางคนก็ตึงมือเลยทีเดียวนะคะ ช่วงนี้นะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะมีบ้างทะเลาะกันงอนกันไม่เข้าใจกันนะคะ แต่ก็ยังต้องกลับมาคืนดีกันนะคะนะยังมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะ หรือใครบางคนช่วงนี้อยู่ในสภาวะที่ไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะ ความรักมันก็เลยอาจจะดูห่างเหินห่างไกลกันไปนิดนึงนะคะนะทำให้อาจจะมีในเรื่องของอารมณ์ขี้หึงขี้หวงขี้ระแวงเกิดขึ้นได้นะคะ ถ้าคนโสดช่วงนี้โฟกัสไปในเรื่องของหน้าที่การงานการเรียนมากกว่าค่ะ สุขภาพคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะนะน่องหน้าแข้งกล้ามเนื้ออักเสบนะคะ รวมถึงความดันไมเกรนนะคะ มักจะมีปัญหาในเรื่องของสายตาอาการภูมิแพ้เป็นไข้เป็นหวัดไอจามไม่สบายนะคะ ใครบางคนช่วงนี้นอนไม่ค่อยจะหลับนะคะนะนอนหลับหลับตื่นตื่นนอนฝันร้ายนอนฝันไม่ดีด้วยนะคะ ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะ อาจจะมีเหตุให้ต้องล้มหมอนนอนเสื่อได้นะคะ หรือใครบางคนช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลนะคะนะ ก็เรียกว่าคนเกิดวันพฤหัสถ้าใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ เสี่ยงได้นะคะ แต่มีโชคลาภไม่เยอะนะคะนะ Wheel of Fortune ลองดูนะคะบ้านเลขที่ที่อยู่ที่อาศัยจะให้โชคได้นะคะ ในช่วงนี้ รวมถึงคนเกิดวันพฤหัสช่วงนี้นะคะ ให้หมั่นทำบุญนะคะ อย่างน้อยๆนะคะ เช้ามาให้ใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวท่านนะคะ ถ้านอนไม่ค่อยจะหลับนะคะ แนะนำว่าให้สวดมนต์ก่อนนอนนะคะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันศุกร์นะจ๊ะ1 2 3มาดูนะคะ คนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์นะคะ ช่วงนี้ไพ่ Hermit นะคะ มีช่องทางมีลู่ทางที่ดีเข้ามาผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูดีนะคะนะ มีโอกาสที่จะได้เรียนรู้นะคะ หาความรู้สิ่งต่างๆ เพิ่มเติม มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่เดินทางไปพบครูบาอาจารย์นะคะ หรือเดินทางไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาจจะมีในเรื่องของการเช่าบูชาวัตถุมงคลด้วยนะคะ The Star นะคะ เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลนะคะ ป่าเขาลำเนาไพรได้ด้วยเช่นกันนะคะ The Star บ่งบอกว่าคนเกิดวันศุกร์นะคะ ช่วงนี้มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะนะเป็นที่ยอมรับกับคนรอบข้างนั่นเองนะคะ10 เหรียญนะคะนะการเงินประสบผลสำเร็จดีนะคะ ถ้าในเรื่องของการงานนะคะ คนเกิดวันศุกร์ ช่วงนี้นะคะ เรียกว่าคนเกิดวันศุกร์หน้าที่การงานประสบผลสำเร็จดีนะคะ หรือใครบางคนช่วงนี้อาจจะหมกมุ่นอยู่กับตำรับตำราหนังสือหนังหานะคะ ความรู้สิ่งต่างๆ เพิ่มเติมนะคะ ใครบางคนนะคะ Hermit ขึ้น2ใบเลยนะ ช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้อื่นนะคะนะเป็นศิลานีให้กับผู้อื่น หรือตัวท่านเองนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการที่แบบรู้สึกว่า ชอบในเรื่องของ หมอดูนะคะศาสตร์นะคะ สิ่งต่างๆ นั่นเองสิ่งลี้ลับนะคะ หรือใครบางคนอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการเป็นแพทย์เป็นหมอนะคะ พยาบาลนะคะ งานดูแลงานรักษานะคะนะงานเกี่ยวข้องในเรื่องของจิตเวชนะคะนะเรียกว่าในช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่า ตัวเรามักจะเป็นที่ปรึกษามักจะเป็นผู้ที่แบบดูแลผู้อื่นนะคะ มักจะเป็นผู้ให้สิ่งดีๆ ให้กับผู้อื่นนะคะ ให้ความรู้นะคะ ให้ความสบายใจกับคนรอบข้างนั่นเองนะคะ หน้าที่การงานประสบผลสำเร็จดีใครที่ทำกิจการเกี่ยวข้องในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะ บ้านที่ดินที่อยู่อาศัยนะคะ จะมีในเรื่องของการซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะนะจะมีข้อตกลงข้อสัญญากันเกิดขึ้นนะคะนะ รวมถึงนะคะ คนเกิดวันศุกร์นะคะ การเงินเรียกว่าไม่ติดขัดนะคะ การเงินช่วงนี้มีเงินเข้ามาอยู่ตลอดนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์รับโชคนะคะ รับเงินก้อนใหญ่นะคะ ใครบางคนมีในเรื่องของการที่แบบอยากจะได้ในเรื่องของที่ดิน หรือว่าบ้านที่อยู่ที่อาศัยนะคะ ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จจะได้รับข่าวดีนะคะนะผู้หลักผู้ใหญ่จะหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้นะคะ จะเข้ามาช่วยเหลือนั่นเองนะคะ หรือใครบางคนช่วงนี้นะคะ การเงินก็เรียกว่าอาจจะหมดไปกับการซื้อข้าวของตกแต่งภายในนะคะ ปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยนะคะ ซื้อเฟอร์นิเจอร์นั่นเองนะคะนะใครบางคนอาจจะทำกิจการที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการปลูกพืชผักสวนครัวนะคะทำบ่อเลี้ยงกุ้งนะคะนะหรือว่าถ้าใครที่ทำเกี่ยวข้องในเรื่องของการค้าขายก็ให้เน้นในเรื่องของความสะอาดเป็นหลักก็แล้วกันนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะคนเกิดวันศุกร์นะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะก็เรียกว่า ดวงเกื้อหนุนซึ่งกันและกันเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะเป็นที่ปรึกษาที่ดีต่อกันเป็นความรักที่ดีนะคะมีโอกาสที่จะได้พาครอบครัวพาคนรักนะคะเดินทางไปพักผ่อนนะคะนะต่างจังหวัดได้ด้วยนะคะช่วงนี้ หรือเดินทางไปไหว้พระ ไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแต่คนโสดนะไพ่ Hermit กับ The Star ขึ้นมาโสดนานแต่งงานช้านะคะนะเรียกว่าชีวิตโฟกัสไปในเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่านะคะนะ รวมถึงคนเกิดวันศุกร์เซนส์ลางสังหรณ์แม่นยำนะคะนะถ้าในเรื่องของสุขภาพคนเกิดวันศุกร์มักจะมีปัญหาในเรื่องของระบบลำไส้นะคะกินทานอาหารไม่ค่อยจะย่อยนะคะรวมถึงมักจะมีปัญหาในเรื่องของการเป็นเหน็บชาการเป็นตะคริวนะคะน่องหน้าแข้งอาจจะเกิดการกล้ามเนื้ออักเสบได้นะคะแต่ถ้าใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่ก็จะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะช่วงนี้นะคะคุณผู้หญิงใครที่จะทำศัลยกรรมนะคะนะก็เรียกว่าจะได้หมอได้แพทย์ที่ดีนะคะทำแล้วจะสวยทำแล้วจะปังนะคะ โชคลาภมีนะคะคนเกิดวันศุกร์นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคนะคะบ้านเลขที่ที่อยู่ที่อาศัยก็ให้โชคนะคะช่วงนี้คนเกิดวันศุกร์ให้หมั่นสวดมนต์นะคะหมั่นทำบุญนะคะนะและบุญกุศลนะคะจะหนุนนำให้ชีวิตของท่านพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะเรียกว่าจะได้กัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาด้วยนะ ต่อไปนะคะคนเกิดวันเสาร์นะจ๊ะ1 2 3มาดูคนเกิดวันเสาร์นะคะ คนเกิดวันเสาร์เด็กถือไม้เท้าวันนี้จะได้รับข่าวดีนะคะรวมถึงจะมีในเรื่องของการเดินทางเข้ามาด้วยนะคะนะแต่อาจจะเดินทางในระยะใกล้ๆนะคะ Magician นะคะการพูดการคุยการติดต่อการเจรจาเอาตัวรอดได้นะคะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งนะคะสี่ถ้วยแต่ใครบางคนก็เรียกว่าขี้หงุดหงิดนะค่อนข้างจะเอาแต่ใจเหมือนกันนะคะช่วงนี้คนเกิดวันเสาร์นะคะอย่าอารมณ์ร้อนอย่าใจร้อนนะคะนะงานหนักงานเหนื่อยงานเยอะงานมากนะคะความรับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่างกันเลยทีเดียวนะคะนะ Magician นะคะจะมีในเรื่องของ การพูดคุยนะคะการเป็นนายหน้าการเป็นเซลล์การค้าการขายนะคะก็เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จดีนะคะช่วงนี้การงานการเรียนการสอบการแข่งขันนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะ หรือใครบางคนนะคะเรียกว่าช่วงนี้นะคะความรับผิดชอบค่อนข้างจะมากค่อนข้างจะเยอะนะคะ Magician นะคะเรียกว่าเป็นเกี่ยวข้องในเรื่องของดาวพุธดาวแห่งการพูดการติดต่อการสื่อสารเนาะก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีหรือตัวเราเองนะคะมักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้อื่นนะคะให้ความรู้กับบุคคลอื่นได้ด้วยเช่นกันนะคะแต่สเตนก็เรียกว่า งานเหนื่อยนะคะยังดีกว่าตกงานว่างงานนะคะช่วงนี้นะรวมถึงใครบางคนงานหนักงานเหนื่อยแล้วอาจจะเกิดความหงุดหงิดบ้างนะคะนะอย่าอารมณ์ร้อนอย่าใจร้อนนะคะการเงินคนเกิดวันเสาร์ไม่ได้ติดขัดอะไรนะคะช่วงนี้เรียกว่าหาเงินเก่งแต่ก็ใช้เก่งนะ มันมีค่าใช้จ่ายสิ่งต่างๆค่อนข้างจะเยอะค่อนข้างจะมากนะคะแต่ก็เรียกว่าการเงินไม่ขาดมือนะคะจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะรวมถึงคนเกิดวันเสาร์นะมักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้อื่นได้ช่วยเหลือผู้อื่นได้แต่พอปัญหาของตัวเองนะคะสเตนขึ้นมาเลยนะ ลำแข้งลำขานะคะอัตตาหิอัตโนนาโถนะต้องพึ่งพาตัวเองเท่านั้นนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะนะอาจจะมีบ้างพ่อแง่แม่งอนนะคะทะเลาะกันไม่เข้าใจกันนะคะนะแต่ก็เรียกว่างอนเพื่อที่จะให้แฟนมาง้อเท่านั้นเองนะคะนะยังเป็นความรักที่ดีอยู่ค่ะแต่ถ้าเป็นคนโสดนะคะคนโสดก็เรียกว่าสี่ถ้วยกับสเตนน่ะ ขี้เหวี่ยงขี้วีนนะเลือกมากเลือกเยอะเหมือนกันนะคะนะหาคนถูกใจยากนะคะช่วงนี้ถามว่ามีโอกาสที่จะพบไหมมีโอกาสที่จะพบเหมือนกันนะแต่จะถูกใจหรือเปล่าอันนี้ต้องอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพคนเกิดวันเสาร์นะคะช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของระบบทางเดินหายใจนะคะนะความดันไมเกรนนะคะปวดหลังปวดกระดูกสันหลังนะคะออฟฟิศซินโดรมนะคะการปวดท้องเป็นโรคกระเพาะกรดไหลย้อนเป็นริดสีดวงนะคะคุณผู้หญิงต้องระวังในเรื่องของมดลูกปวดท้องประจำเดือนนั่นเองนะคะนะก็เรียกว่าดูแลสุขภาพด้วยโชคลาภมีนะคะคนเกิดวันเสาร์นะคะมี Magician ลองดูนะคะ2ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ของตัวท่านอาจจะให้โชคได้นะคะแต่อย่าลืมนะคะบวก1ลบ1ด้วยนะสี่ถ้วยนะคะเดี๋ยวมันจะเฉียดนะและจะเกิดความหงุดหงิดได้นะจ๊ะ ต่อไปนะคะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนที่เกิดทั้ง7วันนะคะ ต่อไปเราจะมาดูในเรื่องของเลขมงคลกันนะคะว่าวันนี้นะคะไพ่ยิปซีนะคะจะให้เลขมงคลนะคะประจำวันพฤหัสนะที่19นะคะ ประจำวันพฤหัสที่19นี้เป็นตัวเลขอะไรนะคะวันนี้หมอฟ้าจะให้แค่3ตัวนะ เพราะว่าให้6ตัวแล้วมีความรู้สึกว่ามันเยอะบางครั้งมันยากต่อการตัดสินใจนะคะ มาดูนะคะว่าเลขมงคลประจำวันนี้คือเลข5นะคะ เลข5นะคะ แล้วก็เลข8นะคะ เลขมงคลนะคะประจำวันนี้ก็คือเลข5เลข5แล้วก็เลข8นะคะขอให้ทุกคนดวงดีดวงเฮงรับทรัพย์รับโชคนะคะฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ